ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชน หรือสทน.ได้เดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรม การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่นด้วยการฉายรังสีอย่างต่อเนื่อง เป็นปีที่สองในพื้นที่ภาคใต้ โดยสทน.ได้ผนึกกำลังร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต และมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ทั้งนี้สทน.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้งสามแห่ง จัดสัมมนาให้ความรู้และสร้างความมั่นใจ เรื่องการฉายรังสีในอาหาร ให้กับผู้ประกอบการอาหารพื้นถิ่นในพื้นที่ภาคใต้ ทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์ เพื่อให้ได้เห็นแนวทางการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีการฉายรังสี เพื่อต่อยอดความสำเร็จสู่เชิงพาณิชย์ จากผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจอาหารฉายรังสี และผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลเป็นสุดยอดอาหารพื้นถิ่น หรือ Product Champion ในพื้นที่ภาคกลาง นอกจากนี้สทน.ยังได้เปิดรับสมัครผู้ประกอบการส่งผลิตภัณฑ์เข้าร่วมชิงชัย เป็นสุดยอดอาหารพื้นถิ่น หรือ Product Champion ในพื้นที่ภาคใต้ โดยผู้สนใจสมัครเข้าร่วมจะต้องเป็นผู้ผลิตสินค้าเอง และยังมีวางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันรวมทั้งเป็นสินค้าที่มีอัตลักษณ์ สามารถใช้เทคโนโลยีการฉายรังสีเพื่อยกระดับคุณภาพ หรือเพิ่มมูลค่าได้ สำหรับการประกวดผลิตภัณฑ์ในโครงการ Product Champion ภาคใต้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สนใจสมัครเข้าร่วมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ผลิตภัณฑ์ และมีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดเลือก ได้รับคำปรึกษาแนะนำเป็นรายผลิตภัณฑ์ เพื่อต่อยอดความสำเร็จสู่เชิงพาณิชย์จำนวน ห้าสิบหก ผลิตภัณฑ์ จากกฎกติกาและการตัดสินให้คะแนนอย่างเข้มงวดของคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิที่ร่วมกันเฟ้นหา จนได้สุดยอดอาหารพื้นถิ่นภาคใต้ ที่เหมาะกับการนำมาพัฒนาต่อยอดด้วยเทคโนโลยีฉายรังสี เพื่อเพิ่มมูลค่า ดังนี้ ผู้ชนะเลิศในจุดดำเนินการที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี รางวัลชนะเลิศได้แก่ นายบุญเลิศชัยคง ผลิตภัณฑ์เห็ดแครงแห้ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นางวันจุรีสุวรรณรัตน์ ผลิตภัณฑ์กะปิท่าเคย จังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ นายจรินเฉยเชยชม ผลิตภัณฑ์น้ำพริกปูม้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้ชนะเลิศในจุดดำเนินการที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา รางวัลชนะเลิศได้แก่ นางสาวพรพิมลรักษาผล ผลิตภัณฑ์ เครื่องแกงไตปลาก้อนพร้อมปรุง ตรา บ้านบนนบ จังหวัดพัทลุง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นางอภิวรรณ ดำแสงสวัสดิ์ ผลิตภัณฑ์ผงกล้วยดิบยี่ห้อ ที่ภูตา จังหวัดนครศรีธรรมราช รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ นางละไมบุญคง ผลิตภัณฑ์ น้ำพริกสมุนไพรแม่ใหม่ น้ำพริกปลาอินทรีสูตรสมุนไพร จังหวัดสงขลา ผู้ชนะเลิศในจุดดำเนินการที่สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต รางวัลชนะเลิศได้แก่ นายไพศาลโลหะลู ผลิตภัณฑ์กระเป๋าสดปลาทูแท่งกรอบ ตรา บังโกะ กระเป๋าบังโกะ จังหวัดภูเก็ต รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นางสาวสันสนีเรืองเกต ผลิตภัณฑ์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ปรุงรสต้มยำ กาหยีภูเก็ตน้องโอ จังหวัดภูเก็ต รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ นางสาวนิสากรธรรมประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์ น้ำปลาหวานกุ้งแก้ว ตราภูเก็ตแก้ว ทั้งนี้ผู้ชนะเลิศในแต่ละจุดดำเนินการจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งและสอง จะได้รับโล่และใบประกาศ การดำเนินกิจกรรมเพื่อการถ่ายทอดเทคโนโลยี การสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่น ด้วยการฉายรังสีอาหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ภาคใต้ได้เสร็จสิ้นแล้ว และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสทน.จะเดินหน้าต่อไปยังพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นของประเทศไทย มีศักยภาพทางการค้า และเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศต่อไป